สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมนายตั้งใจเน้นถ่ายไม่เน้นร่วมครับผม แต่มื้อนี้ได้ร่วมครับมื้อนี้ ได้รับภารกิจ มา ดูแลสวนปาล์มคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ตอนแรงๆบรรยากาศ ตอนค่ำๆแรงๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเลาะ เลาะหาหยังมาดีครับ มาเลาะกำจัดปลวก กำจัดปลวกอยู่ โค่นต้นปาล์มหรือเหงาต้นปาล์มพี่น้อง มื้อนี้ มานำอ้ายคือเก่าครับแต่ว่าอ้ายเพิ่นตัดหญ้า ผมมา เลาะหาห้างปลวกครับพี่น้อง เพราะว่าปลวกมันจะขึ้น กัดเหงาปาล์มเฮา มื้อนี้ได้รับภารกิจจากอ้าย มาเลาะเบิ่งครับ มา โรยยา โรยยาฆ่าปลวก กำจัดปลวก แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทันได้เห็นจักหั่งอยู่ครับเดี๋ยวนี้ เลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้องเห็นอ้ายเราบอกว่ามัน มันมี บรรยากาศตอนแรงๆครับอยู่สวน สวนก็อยากโคกแน่ครับ ตัดยางเอ้ยตัดตัดยางวะตัดหญ้าไปแล้วก็ยัง ยังอันนี้ครับ มันเกิดใหม่ครับ นี่ นี่คือห้างปวกครับ ห้างปวก เขาเสียวเสียมเขานี่แหละครับ ขุด นี่ นี่นี่นี่พี่น้อง มันจะขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้นในเงาปาล์มเลย เขาจะเอายาผงเขานี่โรยครับ มึง เพราะว่ามันเข้ามา กัด กัดกิน ต้นปาล์มนะครับเนาะตัดกินกิ่งปาล์มใบปาล์มโคนปาล์มเห็ดให้ปาล์มตาย ให้ปาล์มบ่ใหญ่ อ่าเดี๋ยวผม สิขุดโรยยาก่อนพี่น้องครับ นี่ครับ การโรยเขาก็สิโรยแบบนี้พี่น้องโรยยาขาปวก เขาขุด โพ่นเนี่ยมันแตกแล้วเขาก็โรยให้มันถือตัวมันครับ ถือตัวมันแล้วมันก็สิเอาไปสัมผัสกันแล้วมันก็สิตายยกหั่งเลยครับผม ตัวนั้นก็สิน่าจะเป็นโพ่นเก่า กำลัง กำลังสิก่อใหม่เฮาก็เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ กะ มื้อนี้กะ พาพี่น้อง มาเลาะชมสวนเนาะ เบิ่งสวนปาล์มกับ ปาล์ม หน้าฝนก็บ่ค่อยได้ขาดข้อหรอกครับมีอยู่เรื่อยๆครับปาล์ม ต้นละ หาหัวสิบหัวอยู่ครับ ก็เฮาสิมาตัดอีกรอบหนึงก็คือรอบวันเสาร์ รอบวันเสาร์ครับสิเขามาตัดอีกรอบหนึงเพราะว่ารอบที่แล้วตัดไปแล้วเบิ่งครับพี่น้อง ดกได้ครับปาล์มสวนนี่ เบิ่ง โอ้นะอ้อมต้นเลย ดกดกครับดก แต่เฮาก็ เลาะกำจัดปลวกไปก่อนครับ เพราะว่า สังเกตเบื้องต้นได้ที่ปลวกเขานี่ นี่คือต้นนี้ครับพี่น้องนี่ ต้นมันสิบ่ใหญ่ครับเฮาต้องกำจัดปลวกออกครับผม โอเคครับพี่น้องนายตั้งใจขอเฮ็ดงานก่อนคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นายตั้งใจนำและเป็นกำลังใจให้นายตั้งใจนำครับสำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ